ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบัน คนไทยโดนแก๊งมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินร่วมพันล้าน มูลค่าความเสียหายที่รายงานโดยสถาบันทางการเงิน มีมากเกือบ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ยิ่งในปัจจุบันทุกคนคงรู้สึกเหมือนกันว่า สถานการณ์ยิ่งร้ายแรงขึ้น รูปแบบการหลอกลวงก็ถูกปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนทำให้หลายคนรู้สึกกลัวมากที่จะตกเป็นเหยื่อ วันนี้ท่านเลขากบข.มีวิธีสังเกตรูปแบบการหลอกลวงของเหล่ามิจฉาชีพให้ทุกคนได้ทราบค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมิจฉาชีพนะคะก็มีกลโกงหลอกเราเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายรูปแบบ รูปแบบแรกเนี่ยเป็นรูปแบบของการหลอกลวงให้ลงทุนในรูปแบบต่างๆ มิจฉาชีพก็จะอ้างว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญชวนไปลงทุนนะคะในธุรกิจที่อาจจะไม่ได้มีอยู่จริงเลย โดยบอกว่าผลตอบแทนสูงเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือ โดยการเอารูปผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมาเป็นคนชวนลงทุน หรือมีการแนะนำว่าธุรกิจไปลงทุนเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ เป็นธุรกิจที่มีชื่อเสียง อาจจะเป็นทองคำก็ได้เป็นเงินดิจิทัลก็ได้นะคะ เกมออนไลน์ก็มีนะคะ นี่เป็นรูปแบบแรก รูปแบบที่สองจะเป็นลักษณะแบบแชร์ลูกโซ่ ตรงนี้จะเป็นการหลอกให้ลงทุนในธุรกิจที่ไม่มีอยู่จริงนะคะ เบื้องต้นอาจจะยอมจ่ายเงินคืนมาให้เราบ้างนะคะ ตัวเราเองก็อาจจะลงทุนเพิ่มขึ้น หรือไปชักชวนเพื่อนๆเข้ามาเพิ่มขึ้นก็เป็นเครือข่าย มีการได้รายได้จากสมาชิกในเครือข่าย พอถึงวันหนึ่งตรงนี้ก็อาจจะล้มไป คนที่เป็นสมาชิกก็ไม่ได้เงินคืนกลับมาค่ะรูปแบบที่สามนะคะเป็นเรื่องของการหลอกให้รักและลงทุนตรงนี้นะคะ เป็นอะไรที่ที่แปลกมากจะมีการสร้างโปรไฟล์ปลอมขึ้นมานะซึ่งในโปรไฟล์เนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่หน้าตาดี เข้ามาตีสนิทคุยกับเรานะคะเราก็รู้สึกอาจจะเป็นคู่รักกันเป็นแฟนกัน แล้วอาจจะมาเริ่มต้นจากการให้คำแนะนำพอเริ่มคุ้นเคยกันรู้จักกันเข้าใจกันเริ่มลงทุนเป็นตามที่เขาแนะนำแล้วตรงนี้ค่ะก็จะชวนให้เราลงทุนละนะคะก็จะเป็นลงทุนในโปรแกรมลงทุนปลอมๆเทรดหุ้นปลอมๆแต่ว่าเงินให้เราโอนจริง สิ่งที่เขาโอนกลับมาเราเนี่ยเหมือนกับเป็นเงินจริงแต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่เงินจริงแล้วเอาออกมาไม่ได้นะคะรูปแบบที่สี่นะคะจะเป็นรูปแบบของการหลอกให้กู้เงินนะคะเป็นการกู้ออนไลน์เราเรียกกันว่ากู้เงินทิพย์นะคะทำเสมือนกับว่ามีเงินให้กู้ดอกเบี้ยต่ำมากเลยนะแล้วก็บอกว่าจะกู้ตรงเนี้ยต้องขอเงินค้ำประกันก่อนขอค่าธรรมเนียมก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือขอบัญชีธนาคารแล้วก็โอนไปให้นะคะสุดท้ายเงินกู้ก็ไม่ได้รับเงินที่โอนไปก็หายไปนะคะและที่น่ากังวลก็คือว่าในรูปแบบเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมาพร้อมกับขอข้อมูลส่วนบุคคลด้วยขอบัญชีด้วยเพื่อเอาไปใช้ทำนี่นั่นโน่นซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเขาอาจจะเอาตรงนี้ไปใช้งานต่อในการหลอกเอาเงินในรูปแบบอื่นต่อไปอีกก็ได้ค่ะรูปแบบที่ห้านะคะจะเป็นรูปแบบของการหลอกขายสินค้าออนไลน์อันนี้มีคนชวนชวนให้เข้าไปซื้อสินค้าเป็นสินค้าที่มีราคาแพงนะคะแล้วก็บอกสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าที่เขาอยากจะขายเพราะเขาไม่ใช่เป็นคนไทยเขาอยากจะขายสินค้าตัวนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับ คนที่ไปซื้อเนี่ยก็มีความเชื่อว่าเป็นสินค้าที่ดีจริงแล้วก็ดูประวัติดูรูปสินค้าที่เขาจะเอามาขายก็น่าจะน่าเชื่อถือก็ตกลงโอนเงินให้ไปก่อนส่วนหนึ่ง พอถึงวันมอบสินค้าให้เนี่ยเขาก็บอกว่าเนื่องจากเขาพูดภาษาไทยไม่ถนัดเขาจะให้เพื่อนเขาเนี่ยเอาของมาให้แทนนะคะ ซึ่งคนเอาของมาให้ก็เอาของจริงๆที่เห็นจริงๆอย่างที่เห็นในรูปเลย ก็เอาไปตรวจสอบที่ร้านด้วยเป็นของจริงของดีเลยทุกอย่างเลยนะคะ เขาก็โอนเงินที่เหลือให้แต่โอนให้กับบัญชีคนต่างชาติคนนั้น คนที่เอาของมาให้เนี่ยก็งง เพราะว่าคนเอาของมาให้เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องตรงนั้น เขาถูกหลอกให้เอาของมาให้อีกทีหนึ่ง แล้วเขาก็คิดว่าคนที่โอนเงินให้เดี๋ยวจะโอนเงินให้เขา แต่จริงๆเอาเงินโอนไปหมดแล้วให้กับอีกคนหนึ่งนะคะ สุดท้ายเนี่ยก็ไปแจ้งความ ปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าคนที่เอาของมาขายเนี่ยก็โดนอายัดของด้วย เพราะถือว่าเป็นของกลาง คนที่โอนเงินให้เนี่ยก็เดือดร้อนแล้วเพราะเงินก็โอนไปจริง แล้วของก็ไม่ได้ คนที่เอาของมาให้ดูก็ดกถูกหลอกอีก แล้วของตัวเองก็เอากลับบ้านไม่ได้ อันนี้ก็มีเกิดขึ้นจริงนะคะ รูปแบบที่หกนะคะ เป็นการหลอกให้ทำงานเสริมออนไลน์ อันนี้ก็ชวนทำงานโน่นทำงานนี่นะ บอกว่าถ้าทำงานนี้ออนไลน์ได้ค่าตอบแทนอย่างนั้นได้ค่าตอบแทนอย่างนี้ ให้เรารับออเดอร์มากดไลค์กดแชร์อะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ก็มีการอ้างว่าจะต้องจ่ายเงินให้ก่อน เป็นเงินรับประกันมั่ง เป็นซื้อวัตถุดิบมั่ง เราก็มีแต่จ่ายเงินอย่างเดียว งานที่เราทำก็ไม่ได้กลับเข้ามานะคะ รูปแบบที่เจ็ดนะคะ เป็นการข่มขู่ให้เกิดความหวาดกลัว ตรงนี้เนี่ยก็จะโทรหา ก็บอกว่าท่านเนี่ยเกี่ยวข้องกับพัสดุผิดกฎหมาย มีทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะคะ อาจจะอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าที่ตำรวจบ้างล่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบ้างล่ะ แล้วก็ข่มขู่ว่าถ้าไม่โอนเงินให้เขาจัดการให้เนี่ยก็จะติดคุกเหยื่อก็จะกลัวนะคะ ก็จะอาจมีการโอนเงินให้นะคะ รูปแบบที่แปดนะคะ จะเป็นเรื่องของการปลอมหรือการแฮ็กบัญชี ไลน์ Facebook นะคะ ก็คือเข้ามาแฮ็กบัญชีเรา แล้วก็รู้จักเราจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็ส่งข้อความเข้ามาหลอกว่าเป็นเพื่อนเราขอให้ช่วยโอนเงินให้นะคะ ซึ่งเราถ้าเชื่อเนี่ยเราก็จะโอนเงินให้ รูปแบบที่เก้านะคะ เป็นรูปแบบของการจ้างเปิดบัญชีธนาคารหรือบัญชีม้านะคะ สำหรับรูปแบบนี้เราจะกลายเป็นคนตรงกลางนะคะ ก็คือว่ามิจฉาชีพเนี่ยจะมาบอกเราว่าให้เปิดบัญชีให้หน่อย แล้วคนเราจะเขาจะให้ค่าคอมมิชชั่นเรานะคะ แล้วเขาเอาบัญชีเราเนี่ยไปรับโอนเงินที่เขาทำเรื่องไม่ดีอีกทีหนึ่งนะคะ ที่เล่ามาทั้งหมดนะคะ จริงๆแล้วเป็นแค่ตัวอย่างของรูปแบบมิจฉาชีพ ซึ่งจริงๆแล้วมีด้วยกันหลากหลายด้วยกันนะคะ ซึ่งไม่สามารถจะรวบรวมมาเล่าให้หมดได้ในวันนี้ได้นะ สิ่งที่อยากจะบอกกับท่านสมาชิกหรือผู้ที่ดูคลิปนี้ก็คือว่าถ้าไม่อยากจะตกเป็นเหยื่อตรงนี้นะคะจำเป็นต้องรู้ทันนะคะ ว่าเขาจะมีวิธีการกลไกยังไงกันบ้างนะคะ ถ้ายังไม่แน่ใจนะคะ ว่าเอ๊ะตรงที่เขาติดต่อเรามาเนี่ยเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะคะ ในส่วนที่เป็นสมาชิกกบขท่านสามารถโทรมาที่สายด่วนกบขได้นะคะ เรามีบริการสายด่วนตรวจสอบข่าวปลอมของกบขอยู่นะคะ โทรมาที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า นะคะ แล้วก็กด ห้า ได้เลยนะคะ ในส่วนข้อมูลต่างๆในเว็บไซต์กบขก็มีปรากฏนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ สุดท้ายอยากจะขอเรียนย้ำนะคะ คือไม่กดลิงก์ที่แปลกปลอมนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ทำธุรกรรมอะไรในในมือถือกับบัญชีที่เราไม่รู้จักนะคะ ไม่ให้ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ อย่าไปเชื่อสิ่งที่มาเชิญชวน อะไรที่มันดีเกินจริงเนี่ยสงสัยไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่นะคะ แล้วก็มีสติทุกครั้งในการพูดคุยกับสายที่เราไม่รู้จักนะคะ ขอบคุณค่ะ